เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ กว้างๆบรรยากาศดีนะครับ เป็นสไตล์ต่างจังหวัดนะครับ เอาไว้อยู่อาศัยกันแบบฟินๆนะครับ แต่อยู่ใกล้ตัวเมืองนะครับ ยื่นกู้ธนาคารได้ด้วยครับ กู้ได้ผ่อนได้ครับ ติดถนนครับ แปลงนี้ใกล้แยกหัวถนนครับ ตัวบ้านก็ตามรูปนะครับ สภาพตามรูปสภาพยังใหม่อยู่นะครับ ตกแต่งเรียบร้อยครับ บรรยากาศดีมีพื้นที่กว้างขวางครับ พร้อมสวนรอบบ้าน ใช้น้ำประปานะครับ มีน้ำประปาอยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้านครับ เหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัยทำสวนปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมครับ การเดินทางก็สะดวกใกล้แหล่งสาธารณูปโภคครบครันนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้ร้านสะดวกซื้อครับ แปลงนี้อยู่อำเภอพนัสนิคมครับ จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ 1 งาน 82 ตารางวาครับ เสนอขายในราคา 1,650,000 บาทนะครับ ยื่นกู้ได้ผ่อนได้นะครับ 1,650,000 บาท 1 งาน 82 ตารางวาครับ เกือบ 2 งานนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงผู้ขายได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ